สวัสดีครับกลับมาพบกับ catch5 ครับวันนี้ผมก๊อฟ catch5 ครับจะมาแนะนำเทคนิควิธีการตั้งค่า Facebook ช่วยประหยัดอินเทอร์เน็ตได้ง่ายครับณปัจจุบันนะครับเราจะเห็นว่า Facebook เนี่ยไม่ได้มีแค่ข้อความหรือโพสต์ต่างๆแล้วนะครับจะมีเรื่องของคลิปต่างๆนะครับที่มาลงเยอะมากไม่ว่าจะเป็นคลิป reel ต่างๆนะครับซึ่งเราดูเนี่ยเราก็เพลินๆใช่ไหมครับแต่สิ่งสำคัญก็คือเวลาเราดูเนี่ยจะกิน bandwidth อินเทอร์เน็ตนะครับก็คือกินปริมาณการใช้งานอินเทอร์เน็ตพอสมควรเลยซึ่งถ้าเกิดปัจจุบันเนี่ยจะเห็นว่าแพ็กเกจ 5G ของหลายค่ายเนี่ยก็จะมีการจำกัดเรื่องของ Data ว่า 5G ก็จริงแต่ใช้งานได้ 10 กิก 20 กิกใช่ไหมครับบางคนได้ 40 กิกแล้วแต่นะครับซึ่งไอ้ตัวนี้นะครับมันมีเรื่องของการใช้งานเรื่องของ Data ตรงนี้นะครับถ้าเราตั้งค่าในการประหยัดอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็จะช่วยลดการใช้งาน Data ตรงนี้ไปได้พอสมควรเลยซึ่งขั้นตอนในการตั้งค่าตรงนี้ทำยังไงไปชมกันเลยครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการตั้งค่า Facebook ช่วยประหยัดอินเทอร์เน็ตได้ง่ายๆนะครับก็เริ่มต้นก็คือเข้ามาที่ Facebook ครับ Facebook นะครับเข้ามาที่ Facebook ปุ๊บนะครับเข้ามาที่เมนูนะครับด้านล่างขวานะครับเมนูด้านล่างขวานะครับแตะเข้าไปนะครับเพื่อเข้ามาหน้านี้นะครับหน้าหลักของเรานะครับก็คือมาที่หัวข้อการตั้งค่าครับการตั้งค่าที่รูปฟันเฟืองด้านบนครับการตั้งค่าที่รูปฟันเฟืองด้านบนที่พี่ก๊อฟชี้อยู่นะแตะเข้าไปครับ พอเราแตะเข้ามานะครับให้เลื่อนลงมาหาหัวข้อคำว่าสื่อครับสื่อนะครับสื่อนะครับที่เป็นรูปตรงนี้นะครับที่พี่ก๊อฟชี้อยู่ตรงนั้นสื่อนะตรงนี้นะครับแตะเข้าไปครับ คราวนี้นะครับก็จะมีหัวข้อคุณภาพวิดีโอนะครับแล้วก็เล่นอัตโนมัตินะครับตรงนี้นะครับเราสามารถปรับได้2หัวข้อหัวข้อแรกคือโหมดประหยัดอินเทอร์เน็ตครับนี่นะฮะที่จะมาคุยวันนี้ก็คือโหมดนี้นะครับให้แตะเข้าไปครับ เพื่อที่ว่าเราใช้โหมดนี้จะช่วยประหยัดอินเทอร์เน็ตก็คือลดความละเอียดลงนะครับก็คือทำให้การใช้งานในเรื่องของตัวขนาดไฟล์นะครับของการโหลดเข้ามาเนี่ยลดลงนะครับก็ช่วยประหยัดอินเทอร์เน็ตได้นะครับต่อมาอีกอันนึงก็คือเล่นอัตโนมัตินะครับอันนี้ก็ช่วยได้เหมือนกันนะครับเพราะว่ากรณีที่สมมุติว่าเราต้องการให้เล่นอัตโนมัติไหมถ้าเกิดเราต้องการให้เล่นเฉพาะ Wi-Fi เท่านั้นเราก็แตะที่ Wi-Fi หมายความว่าถ้าเราจับ Wi-Fi มาถึงจะเล่นวิดีโออัตโนมัตินะครับแต่ถ้าเกิดเป็นบนอินเทอร์เน็ตมือถือเนี่ยไม่เล่นอัตโนมัตินะครับก็คือหมายความว่าเราสามารถเลือกได้ตรงนี้นะครับแล้วแต่ความชอบเลยนะครับตรงนี้แหละครับการตั้งค่าตรงนี้จะช่วยประหยัดอินเทอร์เน็ตของเราได้ง่ายๆครับใครที่ใช้งาน Facebook อยู่นะครับแล้วไม่เคยเข้าไปตั้งค่าแนะนำว่าให้ลองเข้าไปดูข้อมูลตรงนี้แล้วไปตั้งค่ากันเพิ่มเติมครับและนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ก่อนจะจากกันไปครับอยากให้กำลังใจพวกเรานะครับสามารถกด Super Thanks นะครับเพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไปหรือจะกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ catch5 ครับ